จุ้ยรับอรุณ อาจารย์หม่าสอนศิษย์ที่เรียนฮวงจุ้ยให้เข้าใจในธรรมชาติของพลังจากชัยภูมิ รวมถึงการใช้ฮวงจุ้ยเสริมชะตาในการอยู่อาศัย ที่ต้องคำนึงถึงประตู เตียงนอน โต๊ะอาหาร เตา ตู้เซฟ ที่อาจารย์หม่าวิเคราะห์ตำแหน่งมงคลของศิษย์แต่ละคนโดยละเอียด
อืม
ไม่ดี
เสียงน้ำน้อยไป
ลองเปิดหมูดูไหมคะ
มันใกล้สะพานใช่ไหมคะ
เออมันมันต่ำไปหน่อยนึง
เปิดไว้ก่อนไม่ได้
มันใกล้สะพานจัด
เพราะมันต่ำเนี่ยมันก็เลยมองเห็นแต่สะพาน
อืม งั้นงั้นจริงๆหาห้องใหม่จะดีกว่า
หาห้องใหม่
นั่นแหละแล้วก็ระหว่างที่อยู่นี่ก็ปรับให้เขานิดนึง
เพราะเดี๋ยวอีกไม่นานก็เมษาแล้วก็จะครบปีแล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็เลย <coughs> ที่ที่ดูก็เลยคิดว่าอาจจะต้องหาห้องใหม่ก็เลยเชิญอาจารย์ช่วงนี้มาเพื่อจะได้มีเวลา
อ๋อ
ตัดสินใจหน่อย
ก็เขาพร้อมหาห้องใหม่
เพราะว่าตั้งใจว่ามันมูฟง่ายหน่อยดีกว่าอยู่ไกล
ใช่ใช่ถูกอืมเพราะว่ามันจะจัดยากเลยล่ะ
ในการเดียวกัน โอเค
ๆแต่สำคัญจะหาได้ป่ะ
เฟอร์นิเจอร์ครบชุด ได
ค่อยๆได้อยู่แล้วไม่ไม่รีบแบบ
้
ค่ะค่ะ
ใจเย็นๆไม่อยู่ได้ก่อน
เอ๊ะทำไมห้องนี้ทำไมห้องนี้มาถึงมัน
เฮ้ยจีเปลี่ยน
เออ
มันอยู่ตึกนี้ค่ะ
มันมันอยู่ปีกนี้
มันอยู่ปีกนี้ปกติเราอยู่ฟากโน้น
มันไม่ได้อยู่ปีกนู้น
ใช่ไหม
ก็ไม่แล้วแต่บางทีปีกเนี้ย
เออ
แล้วแต่ชั้น
บางห้องก็ได้
ไม่มาแล้วแต่ชั้น
แล้วแต่ชั้น
ใช่
แล้วแต่
พอชั้น
ใช่
ชั้นด้วย
สูงๆไปเนี่ยให้กี่ประมาณร้อยเก้าสิบเก้าสิบห้าขึ้นไปมันจะ
อ่า ใช่ มันก็จะได้
นั่นดิ
มันจะมันอยู่กัน
ปลายสุดยังได้เลย
บานลานบานทางกลาง
ปลายปลายสุดได้บ้านหนูค่ะอาจารย์
ไม่
เพราะว่าเราเคย
ๆไม่บางห้องบางห้อง
ห้องหมด
บาง
เออ
ห้องหมดเตียงยัง
ห้อง
เพราะอย่าง
ได้เลย
มันน่าจะอยู่ที่ความสูงยังไง
ของ
หมดเตียงไม่อยู่
ไม่รู้
อยู่ที่ความสูง
ริมสุด
มัน
มันไม่ไม่
มัน
อยู่
เท่ากัน
มันหลายอย่างด้วยล่ะค่ะอาจารย์
มันอยู่ที่กระจกนะครับอาจารย์
แล้วก็กระจกเนี่ย
บางทีกระจกมันชิดมุมโน้น
อ่ามันอยู่ดีไซน์ของมัน
บางทีมันชิดด้านนี้แล้วด้านโน้นมันจะเป็นกำแพงออกมาเมตรหนึ่งครับอาจารย์
เป็นกำแพงก็มี
อืม
มันเป็น pattern B pattern A อย่างเงี้ยครับ
มันก็ จะ มันก็จะอยากมันก็จะงงๆนะครับเพราะตอนแรกไม่เกิดปัญหาแล้วก็ไม่ได้สังเกต
ใช่
ใช่
แต่สรุปว่าห้องนี้เนี่ยมันก็จะได้ช่องแค่สี่สิบสองสี่สิบสองเซนเพราะว่าองศามันองศามันยังสองอยู่
อืม อ๋อ
หาใหม่
ไม่ต้องก็ได้ก็ทำไปก่อนไง
อืม
ใช่ต้อง
อ่า
อยู่ไปก่อนแล้วก็หาห้องดีขึ้น
ทำก่อน
ดีกว่าอยู่เปล่า
ใช่
อืม
ทำทำไปก่อนแต่ว่าไม่ควรจะติดเทปนะพี่เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะมีปัญหาตอนย้ายออกมันทำความสะอาดยากมาก
ใช่ใช้เทป
สั่งสั่งเป็นกรอบไม้ดีกว่า
พฤษภามิถุนากรกฎาไม่ใช่พฤศจิกาธันวามกราคมกุมภามีนาเมษาหกเดือนเนี่ย
อืม
ที่อยู่ได้หกเดือนทำใช้ไปก่อน
สั่งกรอบไม้เนาะโอเคหรือว่าอาจารย์จะให้มันกินสอง
วันเสาร์ต้องกินหมดชิดนี่
ใช่
ถ้านอนนี่ก็ต้องบูเนี่ยมาก่อน
นอนนอนนอนต้องเอียง
บิ้วเนี่ย
บิวเหมือนกัน
อืม
นอนต้องเอียงเตียง ต้องเอียงเตียงตามแนวนี้เลยค่ะสมมุติว่าถ้าเราจะย้าย ให้เขามากินตรงนี้
อืม
อืม
กินตรงนี้
เข้ามุม
น่าจะโล่งกว่าอืม
ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ เราให้มาอย่างนี้หลบไอ้นี่อย่างนี้ จะประมาณนี้ค่ะ
นี่เตียง นี่เตียงของห้องใช่ไหม
ใช่ครับของเขาครับ
อย่างห้องมันไซส์ใหญ่อะครับ
เฟอร์นิเจอร์เขาหมดอะ
มันไม่ไซส์เล็กนะครับ
ตอนนี้ก็นอนทะแยงอยู่ <laughs> นอน S โอ้โหไปทาง SW อะ
เล็กแค่นี้
แม่มันต้องมีต้องมีหัวเตียง
ครับ
อืม
ถ้าเผื่อตรงเนี้ยต้อง หัวเตียงต้องกันตัวเนี้ย
ต้องสูง เพราะว่าประตูมันเปิดมา มันก็พิฆาตได้พอมันเปิดเวียงมานี่
อืม
สบาย
อืม
ไม่เอาก็ต้องติดตัวล็อก
ครับ
ค่ะ ติดตัวล็อกประตู
ตัวล็อกประตูคือ
ตัว stopper
ไม่ให้มันเปิดจนสุดอะพี่นึกออกไหม
ตัว stop ตัว
เออ
stopper ที่พื้นติดเนี้ย
ติดที่พื้น
อ่าใช่จะได้ไม่ฟาดเตียง
ไอตัวติดพื้นเนี่ย อืม
เอาแค่ไม่ไม่กระแทกเตียง
ค่ะ
นี่
เดี๋ยวเตียงเนี่ยก็จะสามารถขยับได้ไปอีกหน่อยนึงอย่างนี้
อืม
ก็
เนี่ยอย่างนี้ดีกว่า
โอเค ครับ
มันเห็นชัดกว่า
ได้ค่ะ
นอนคนคนหกนอนแปด
Bed
อืม
แล้วกินหนึ่งก็
N E
จะเป็นหนึ่งหกแปดในตัว
N E ไป S W
พอกินทิศเหนือไปด้วย
อืม
dining S W
ก็จะได้หนึ่งหกแปดไปในตัวนะครับ
คือที่กินข้าวเนี่ยหันไปตรงๆเลยนะคะ facing ประตูสวรรค์
คือหันหน้าไปทางนู้นเหรอคะหรือว่าหันหน้า
อิง อิงนี่แล้วหันหน้าไป กินข้าวอ่ะ แต่พี่ต้องย้ายเตียงมาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะม้าตำแหน่งไว้ให้ กาน้ำ กาน้ำ
กาน้ำ E ไป W
D เป็น W เลย
E ไป W
อืม
ข้างเตียงนะคะมันจะอยู่ข้างเตียงตรงตำแหน่งกา
ไม่เป็นไร อืม
นี่นะตรงนี้
เขียว
อย่าให้มีเสียง
มีปลั๊กอยู่
อย่าให้ซ้อน
E เท่าไหร่คะ E สองไป W หนึ่งได้ไหม
E สองอยู่กลางประตูพอดีก้อยมันได้
อ๋อไม่ได้
E หนึ่ง
ได้ E หนึ่ง
ใช่ได้ E หนึ่ง
E หนึ่งไป W สามแล้วกันใช่ไหม
E หนึ่ง
อืม
U สาม E สอง E สองสามเป็นประตูหมด
อืมเอ่
นอนหนึ่งนอนหนึ่งหกแปดกินหนึ่งหกแปด
อ ค่ะ
ใช่ครับ เพราะนี่มัน
อาจารย์ทีนี้
แปดกับหนึ่ง
ไม่ไม่หมายถึงลองลองลองแผ่น
สมัครเลย
อ๋อครับ
อ๋อ ค่ะโอเค
อืม
รองหนึ่งหกแปดทีนี้
ตามคำขอไงเนี่ยคนคนหกนี่
นี่ดีไหมคะ
ก็เป็นอะไรที่ทำทำ
ไม่มันเหมือนจริงเลย
ยากทิศอ่ะ
ครับ
อืม
ใช่ไหมยากมาก เอาหกเจ็ดแล้วกัน
หกเจ็ดโดยที่ไม่ต้อง W หนึ่งก็ได้นะ
อืม
วางนี่นะ
มันก็จะเป็นหกเจ็ดแปดอ่ะ
นะอะวางนี้หันหน้าไปทางนี้นะ
อืม
โอเค
อืม
save เจ็ด W อิงผนังปกติ
ตั้ง W สอง
ค่ะ
อืม
ไก่ มังกรไก่
อืม
งั้นก็
เนี่ย มันก็จะพอพอคนหกเนี่ยนะ ถ้าเผื่อทำไม่ได้ทำฮวงจุ้ยเนี่ยโอ้โหโอกาสรุ่งยาก ยิ่งยุคเก้าตายอย่างเดียวเลย
อืม
อืม
คือแปดยังโอเคกว่าใช่ไหม
ก็
แปดหกอะ
แปดหกมัน
หกแปดไง
หกเก้าจะเสียทรัพย์เก้า
ยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้ว พอเป็นหกเก้าเนี่ย
หลังหัวเตียงเดี๋ยวแก้ทุกอย่าง
เราหัวเตียงก็วางวางหิน
เข้าใจใช่ไหม
โคมไฟเนี่ย
นั่นน่ะ เนี่ยคือคือสิ่งที่ห่วง แต่ว่าพอคุณอย่างน้อยที่สุดเนี่ย
สี่
คุณมาอยู่
แปด
แปดมันก็จะกลายเป็น
ได้กำลังหกแปด
หกแปดแล้วเนี่ยพอจัดระเบียบเนี่ย
อืม
เดี๋ยวข้ามปี เราดูซินะ เป็นยังไงดูสักพักหนึ่ง ถ้าใช้ได้เราอาจจะอยู่ไปตลอดยุคเก้า
อืม
ครับ
โอเค
คือคือบ้านวัวอยู่ได้ข้ามยุคได้แต่อันนี้ท่านอาจารย์มีความเห็นว่า
อืม
ชั้นมันต่ำแล้วมันมองเห็นน้ำไม่ค่อยมากเราค่อยเปลี่ยนเอาเออ
ห้องนี้มันไม่ค่อยเหมาะ
ค่ะ
ให้มันสูงขึ้น
ถ้ามันสูงขึ้นอีกหน่อยเกินยี่สิบชั้นขึ้นไป
อืม แล้วก็ให้ประตูเนี่ยมันมาอยู่
ประมาณบานที่สองอะ
กลางๆนิดนึ
กลาง
ง
ประมาณบานที่สองเนี่ยครับ
เออ
งั้น
คือเนี่ยพี่
งั้นก็
พี่ยืนนี่แล้วพี่จะเห็นว่าหนึ่งคือมันเห็นขอบ
ทำ ทำเคสเหมือนช่างตรงที่
เห็นสะพาน
แต่ไม่ได้มันปิดหมดนะมีแค่ขอบ
ประสาน C แล้วก็
ๆสำคัญเลยอ่ะข้าราชการ
สีแดงนะ อ่าแล้วแล้วตรงนู้นมันไฟใช่ไหม
ก็ เนี่ยเดี๋ยวให้ทำเคสที่
แล้วพี่มองไปเห็นไหมไอ้ขอบนั่นแหละ
NW วางหินหกก้อนที่ NW เลย